สิบ อันดับ bigbike ตัวแรงของค่ายแดงเพลิงดูคาติ เอาใจนักบิดกันหน่อยนะครับในหัวข้อสุดจี๊ดอย่าง สิบ อันดับ bigbike ตัวแรงของค่ายแดงเพลิง Ducati จะมีรุ่นไหนรุ่นในใจติดโผบ้างไหมไปชมพร้อมๆกันได้เลย อันดับที่ สิบ Ducati Monster แปดสองหนึ่ง ใหม่หมดจดทั้งเทคโนโลยีและสมรรถนะภายใต้รูปโฉมที่ดุดัน ด้วยเครื่องยนต์ แปดร้อยยี่สิบเอ็ด ซีซี Testastretta สิบเอ็ด L-twin ระบายความร้อนด้วยน้ำ มาด้วยโหมดการขับขี่ สาม แบบได้แก่ Sport Touring Urban เหมาะสำหรับการขับขี่ในเมืองที่มีความคล่องตัว และยังมีโทนสีที่ดูดุดัน ซึ่งเหมาะกับหนุ่มนักซิ่งทุกคน อันดับที่ เก้า Ducati Monster หนึ่งพันสองร้อย ด้วยรูปโฉมคงเอกลักษณ์ในสายพันธุ์ Monster มาพร้อมด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อย ซีซี สอง สูบ L-twin แถมด้วยที่นั่งที่สามารถปรับความสูงต่ำไปตามความเหมาะสมของผู้ขับขี่และคนซ้อน และมี Traction Control ให้ Monster หนึ่งพันสองร้อย คันนี้ ไม่ว่าจะขับใกล้หรือไกลนั้นรับรองว่ามันสามารถตอบโจทย์ให้กับหนุ่มได้ดีอย่างเป็นแน่นอน อันดับที่ แปด Ducati Hypermotard เก้าสามเก้า bigbike ที่ให้ความสนุกสนานแบบไร้ขีดจำกัด ด้วยเครื่องยนต์ขนาด เก้าร้อยสามสิบเจ็ด ซีซี และมีแรงม้าที่สูงถึง หนึ่งร้อยสิบสาม แรงม้า สอง สูบ L-twin ให้ความมั่นใจกับหนุ่มได้ในทุกๆเส้นทาง ด้วยระบบ Ducati Traction Control อันดับที่ เจ็ด Ducati Multistrada เมื่อการเดินทางไกลเป็นจิตวิญญาณของหนุ่มขาลุยทั้งหลาย Ducati Multistrada หนึ่งพันสองร้อย เอส นั้น ที่มีความแข็งแกร่งในทุกส่วนของตัวรถ ด้วยชิ้นส่วนคาร์บอนไฟเบอร์ และยังมีเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปดจุดสี่ศูนย์ ซีซี สอง สูบ L-twin หนึ่งร้อยหกสิบ แรงม้า เหมาะสำหรับหนุ่มๆที่ชื่นชอบการเดินทางไกลๆเป็นที่สุด อันดับที่ หก Ducati X-Diavel Ducati X-Diavel เป็นเหมือนลูกครึ่งรถ cruiser ของค่ายนี้ สำหรับตัว X นั้นมาจากคำว่า Cross บ่งบอกถึงการใช้งานแบบอเนกประสงค์ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่ในเมือง หรือการเดินทางระยะไกล ตัวรถออกแบบมาใหม่ทั้งหมด ประสานอารมณ์สปอร์ตได้อย่างชัดเจน มาด้วยเครื่องยนต์ขนาด หนึ่งพันสองร้อยหกสิบสอง ซีซี สอง สูบ L-twin หนึ่งร้อยห้าสิบหก แรงม้า เหมาะสำหรับหนุ่มๆทุกคน อันดับที่ ห้า Ducati Scrambler Special Edition Mike Hailwood Ducati รุ่น Scrambler Special Edition Mike Hailwood ได้แรงบันดาลใจมาจาก Ducati เก้าร้อย เอส เอส ซึ่งเป็นนักแข่งผู้ยิ่งใหญ่อย่าง Mike Hailwood ที่ชนะบนเกาะ Isle of Man ในประเทศอังกฤษ โดย Ducati Thailand ได้นำลวดลายมาอยู่ใน Scrambler ด้วยเครื่องยนต์ขนาด แปดร้อยสาม ซีซี สองสูบ L-twin เจ็ดสิบห้า แรงม้า เหมาะสมการขับขี่แบบสปอร์ตในสไตล์รถแข่ง มีการผลิตออกมาเพียงแค่ ห้าสิบแปด คันเท่านั้น อันดับที่สี่ Ducati Scrambler Classic Ducati Scrambler Classic นั้นเป็นรถสไตล์ย้อนยุคในปี เจ็ดสิบ ซึ่งเหมาะกับหนุ่มๆที่ชื่นชอบในความเป็นคลาสสิก แต่ยังมีความสะดวกสบายของเทคโนโลยีที่เหมาะกับการขับขี่ในปัจจุบัน ด้วยเครื่องยนต์ขนาด แปดร้อยสาม ซีซี L-twin สอง สูบ และ Scrambler Classic ยังสามารถสะท้อนแก่นแท้ของจักรยานยนต์ยุค เจ็ดสิบ ได้อย่างแท้จริง อันดับที่สาม Ducati เก้าห้าเก้า Panigale จักรยานสไตล์สปอร์ตที่ให้ความลงตัวในทุกๆรูปทรง และง่ายต่อการขับขี่ เป็นขนาดย่อมาจาก Panigale R เจ้า Ducati เก้าห้าเก้า Panigale มาพร้อมกับเครื่องยนต์ในขนาด เก้าร้อยห้าสิบห้า ซีซี สอง สูบ L-twin หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด แรงม้า และยังมีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจาก Ducati อีกด้วย อันดับที่สอง Ducati Panigale R รถจักรยานยนต์ซุปเปอร์ไบค์สายพันธุ์ใหม่ ทั้งการออกแบบและวิศวกรรมของรถจักรยานยนต์ ด้วยการพัฒนาที่สูงของทีม Ducati Corse ทำให้เจ้าคันนี้มีสมรรถนะใกล้เคียงกับรถแข่งใน World Superbike มาพร้อมกับเครื่องยนต์ หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบแปด ซีซี สอง สูบ L-twin สองร้อยห้า แรงม้า ด้วยรูปทรงที่ดูโดดเด่นและไฮเทค แปลกตาอันสุดล้ำจากทางค่าย ทำให้เป็นที่สนใจมากๆในหมู่หนุ่มๆทั้งหลาย อันดับที่หนึ่ง Ducati รุ่น Desmosedici อาร์ อาร์ คือรถซุปเปอร์ไบค์ของ Ducati ที่ถูกถอดแบบมาจากตัวแข่ง จี พี หก มีการใช้เครื่องยนต์แบบ วี สี่ เก้าแปดเก้า ซีซี สี่ สูบ มี สองร้อย กว่าแรงม้า เป็นรถแข่งของทีม Ducati ที่นำมาพัฒนาให้ขับขี่บนท้องถนนได้ และมาพร้อมกับเทคโนโลยีของรถแข่งทีม Ducati ซึ่งมีจำนวนผลิตน้อยมาก และมีราคาที่สูงมาก บวกกับความไฮเทคของเจ้า Ducati รุ่น Desmosedici อาร์ อาร์ ทำให้เป็นรถที่หนุ่มๆหลายคน หมายปองหรือรถในฝันของหนุ่มๆหลายคน ไม่พลาดการติดตามข่าวสารวงการ bigbike หรือการจัดอันดับดีๆ โปรดอย่าลืมติดตาม Subscribe ขอบคุณครับ